การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ และรักของเราก็ใหญ่ สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกบินบินเพื่อฝ่าลมและฝ่าฝนอยู่บนฟ้า ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา การเดินทางสร้างเราให้เติบโตขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย เพราะรักในทางกว้างไกล เพราะรักในโลกกว้างใหญ่พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่
ภาพมุมสูงแปลงทุ่งนาเป็นตัวอักษรคำว่าทรงพระเจริญ ถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ใกล้กับวัดท่าดินแดงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ กลายเป็นจุดหมายปลายทางแห่งใหม่ ของบรรดานักปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดนครสวรรค์ ในการเตรียมความพร้อมครั้งสุดท้าย ก่อนร่วมกิจกรรม Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ กิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ Bike for Dad ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับบุคคลทั่วไปได้หันมาสนใจในการออกกำลังกาย โดยเฉพาะที่จังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้ ที่มีผู้ลงทะเบียนในการปั่นจักรยาน Bike for Dad มากกว่า 6,000 คนครับ การปั่นจักรยานเป็นการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับคนทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะแบงค์ภูยินคำนวณ นักกีฬาเรือพายพิการทีมชาติไทยชุดปัจจุบันวัย 40 ปี ที่เคยคว้าแชมป์โลกว่ายน้ำที่อังกฤษมาแล้ว ซึ่งใช้จักรยานเป็นเครื่องมือในการสร้างสุขภาพร่างกายให้กับตัวเอง รวมทั้งยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับครอบครัว และผู้ที่ท้อแท้ในชีวิตมานานกว่า 4 ปี
ปกติผมก็ปั่นจักรยานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เคยปั่นเทิดพระเกียรติในหลวงจากเชียงใหม่มากรุงเทพ แล้วก็ปั่น Bike for Mom ครั้งหนึ่งแล้ว แล้วครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ที่ชีวิตคนพิการคนหนึ่งจะทำเพื่อพ่อหลวงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย Bike for Dad เนี่ยเป็นกิจกรรมที่สำคัญสำหรับผมมากนะครับ แล้วก็ การปั่นจักรยานมันทำให้ร่างกายเราแข็งแรง
พี่แบงค์เป็นคนที่ เหมือนแบบ สร้างกำลังใจให้คนหลาย ๆ คนที่แบบว่าไปเจอพี่แบงค์คนที่เริ่มท้อคนที่ไม่คิดที่จะออกกำลังกายเลย พอพี่แบงค์ปั่นไปอย่างเงี้ย เขาเห็นพี่แบงค์ทุกคน หันคิดที่จะออกกำลังกายอ่ะ
แบงค์ภูยินใช้การออกกำลังกายเป็นกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาวะทางกายและอารมณ์ ไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพอันดี เช่นเดียวกับป้าสาลี่สุขเอมวัย 60 ปี ที่เคยป่วยเป็นโรคไวรัสตับอักเสบซีก่อนจะใช้จักรยานเป็นยารักษาจนหายเป็นปกติ พร้อมกับหวังให้กิจกรรมปั่นเพื่อพ่อเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ
ไวรัสตับซีรักษามาปีหนึ่งหลังจากนั้นก็มาออกกำลังกายด้วยวิธีการปั่นจักรยาน มันทำให้สุขภาพเราดีขึ้น แข็งแรงขึ้นจนทุกวันนี้ 4 ปีมาแล้วที่ปั่นจักรยาน แล้วสุขภาพเราดีขึ้นเรื่อยๆ นครสวรรค์ไม่ต้องการเลนจักรยานจริงๆนะคะ แต่ต้องการให้คน ศึกษาเรื่องว่าจักรยานเนี่ยเราจะใช้ยังไงร่วมกับ รถยนต์ ให้ปลอดภัย
คิดว่าการจัดจราจรนั้นเนื่องจาก Bike for Mom เป็นตัวอย่างมาแล้วนะครับ เพราะนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับ คนนครสวรรค์นะครับ อาจจะมีปัญหากับ นักกีฬาที่มากีฬาแห่งชาติเนี่ยอาจจะเจอในบางสถานที่นะครับที่อาจจะต้องปิดถนน เพราะนั้นในช่วงนั้นก็ควรจะเลี่ยงนะครับ ระหว่าง บ่าย 3ถึงประมาณ6 โมงเย็นนะครับ
ข้อควรปฏิบัติก่อนการปั่นจักรยาน Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ เริ่มจากการเช็คสภาพรถจักรยานทั้งลมยาง เบรก และชุดเกียร์ ตามด้วยจุดข้อต่อของจักรยาน ถ้าเป็นมือใหม่ควรฝึกขึ้นลงจักรยานให้คล่องตัว สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันตัวให้เหมาะสม เช่นหมวกกันน็อก ถุงมือ แว่นกันลม และครีมกันแดด ศึกษาเส้นทางล่วงหน้า สุดท้ายมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมขบวน และสังเกตการให้สัญญาณกลุ่มตามขบวน นครสวรรค์ใช้เส้นทางเริ่มต้นและสิ้นสุดที่ศาลากลางจังหวัด ผ่านหน้าสนามกีฬากลาง ไปยังอุทยานสวรรค์ ตามด้วยสะพานเดชาติวงศ์และค่ายจิรประวัติ รวมถึงสถานที่สำคัญที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ เช่นสถานีรถไฟ และวัดศรีสวรรค์สังฆาราม หรือวัดถือน้ำ รวมระยะทาง 29 กิโลเมตร โดยทางจังหวัดจะทำการปิดถนนตลอดเส้นทางตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาจนถึงเวลา 16 นาฬิกา อินทัศน์เพชรประสมกูล ThaiPbs รายงานจากจังหวัดนครสวรรค์